สวัสดีครับ พบกับผมอาจารย์โอเทพพยากรณ์รูนนะครับ เพจคนเหนือดวงตรวจดวงฟรี 24 ชั่วโมงนะครับ ใครเข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์ได้เลยนะครับ วันนี้ตามธรรมเนียมนะช่วงแรกก็ยังเป็นเกี่ยวกับดวงการงานนะครับ ของวันพรุ่งนี้วันที่ 24 มีนาคม 2564 นะครับ ช่วงที่ 2 จะเกี่ยวกับฝากดวงนะครับ ใครเข้ามาก็สามารถฝากดวงได้เลย มีคำถามอะไรปรึกษาได้เลยนะครับ กติกาก็มีอยู่ว่ากดแชร์นะครับ ขึ้นบนชื่อว่าผู้แชร์ แล้วก็พิมพ์ชื่อตามด้วยอายุ แล้วก็คำถามที่ชัดเจนนะครับ คนที่ถามเรื่องความรักนะครับ ขออายุ 17 ปีขึ้นไปนะครับ แล้วก็ ขอให้บอกสถานะนิดนึงนะครับ ว่าโสดกำลังคบกันอยู่หรือว่าแต่งงานแล้วอะไรแล้วอย่างเงี้ยครับสำหรับคนที่ ดูเรื่องเรียนให้บอกว่าเรียนอะไรนะครับ ดูเรื่องการงานให้บอกอาชีพนิดนึงนะครับ โอเค เข้าสู่ช่วงแรกกันเลยนะ สวัสดีทั้ง 3 ท่านที่เข้ามาด้วยนะครับ ช่วงแรกนะครับ ดวงการงานของวันพรุ่งนี้นะครับ วันที่ 24 มิถุนายนที่ 24 มีนาคม 2564 นะครับ ของทั้ง 12 ราศีนะครับ ไม่ช้าเลยนะ ราศีแรกนะครับ ราศีเมษนะครับ งานในวันพรุ่งนี้นะครับ ชาวราศีเมษได้ตัวอักษรตัวอิงนะครับ รูปสี่เหลี่ยมตัวนี้นะ หมายถึงว่า กำลังที่จะ มีงานที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้น ทำอะไรก็กำลังประสบผลได้ดีขึ้น เคลียร์ปัญหาได้ดีขึ้น กำลังก้าวหน้า ที่กำลังแย่ไปก็จะมีการแก้ไขปรับปรุงให้ดีขึ้นได้ในวันพรุ่งนี้นะครับ ส่วนคนที่กำลังสมัครงานหรือว่ากำลังหางานอยู่มีโอกาสที่จะได้งานหรือว่าได้เรียกสัมภาษณ์ในวันพรุ่งนี้นะครับ แสดงความยินดีด้วยนะครับ ราศีต่อไปนะครับ ราศีพฤษภนะครับ เรื่องงานในวันพรุ่งนี้ของชาวราศีพฤษภครับ ได้ตัวอักษร โอเจล นะครับ โอเจล เนี่ยหมายถึงว่าทำงานอยู่กับบ้านบริษัทเก่าๆของเรานั่นแหละที่เดิมดีกำลังเจริญงอกงาม หรือว่ามีเกณฑ์ว่าถ้าเรากำลังไม่มีงานเนี่ยให้ปรึกษาคนในครอบครัวคนที่สนิทชิดเชื้อนะครับ หรือว่า กลับไปทำงานกับที่บ้านนะครับ ก็จะดีนะครับ อันนี้นะครับนี่คือเกณฑ์ของชาวราศีพฤษภนะครับ ราศีต่อไปนะครับ ชาวราศีมิถุนนะครับ ชาวราศีมิถุนได้ตัว ลากุสกับนี่หัวปกตินะตั้งหัวปกติ ตัวลากุสนะครับ ตัวนี้จะหมายถึงว่างานเป็นไปเรื่อยๆ ตามสถานการณ์ ให้ทำอะไรก็ต้องทำอย่างนั้นนะครับ แต่สำหรับคนที่ทำงานกับธุรกิจน้ำหรือว่าบริษัทน้ำเครื่องดื่มอะไรเงี้ย หรือว่าเกี่ยวกับทางน้ำเนี่ยถือว่าดวงวันพรุ่งนี้ดีในเรื่องการงานนะ ส่วนคนที่กำลังหางานอยู่ก็ให้ดูไว้หลายๆแห่งนิดนึงนะครับ ยังเอาแน่เอานอนไม่ได้ว่าเขาจะเรียกเราสัมภาษณ์งานหรือเปล่านะครับ ราศีต่อไปนะครับ เรื่องการงานของชาวราศีกรกฎครับ วันพรุ่งนี้นะครับ ได้ตัวเจลา ตัวเจลาเนี่ยเป็นผลของการทำงาน ถ้าเราทำงานตั้งใจมาดี ผลงานก็จะออกมาดี ได้รายได้เยอะ หรือว่าได้ผลตอบแทนที่ดีในวันพรุ่งนี้ได้นะครับ สำหรับคนที่กำลังหางานอยู่ก็หางานที่เกี่ยวกับ งานที่ต้องใช้เวลาในการทำงาน เช่นเกษตรกรรม อุตสาหกรรมเกษตร การทำอาหาร อะไรประมาณนี้ครับ หรือพวกพืชพันธุ์สมุนไพรนะ ถือว่าจะถูกกับดวงชะตาในวันพรุ่งนี้นะครับ ราศีต่อไปนะครับ เรื่องงานของชาวราศีสิงห์ นะครับ ชาวราศีสิงห์ได้ตัววุนโยตัวนี้กลับหัวนะครับ ตัววุนโยกลับหัวเนี่ยหมายถึงว่าอาจจะมีช่วงที่ เราเข้ากับผู้ร่วมงานไม่ค่อยได้อะ หรือว่าอยากจะปลีกออกไปเที่ยวคนเดียว หรือว่ากำลังเหลวไหลเรื่องการทำงานนะ ไม่ค่อยทำงานกับผู้อื่นได้ดีเท่าไหร่ อันเนี้ยก็ให้ปรับปรุงในจุดนี้นะครับ สำหรับคนที่กำลังหางานอยู่นะครับ พยายามไม่หางานตามที่ตัวเองชอบอย่างเดียวอะลองดูซิว่ามีคนแนะนำอะไรมาไหม ถ้ามีใครแนะนำมาให้ทำอะไรเนี่ย ก็อาจจะได้งานทำนะ ลองดูนะครับ ราศีต่อไปนะครับ ชาวราศี กันนะครับ ราศีกันได้ตัวโอเดียวกับหัวนะ อันนี้มีโอกาสที่จะแบบว่าทำงานไกลบ้านอะทำงานไกลจากที่อยู่ปัจจุบันต้องมีการย้ายที่อยู่เพื่อทำงานอะไรอย่างเงี้ยครับ หรือว่ามีเกณฑ์ออกไปทำงานไกลๆต่างจังหวัดอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ถือว่าดี แต่สำหรับคนที่ลำบากเรื่องการเดินทางก็ถือว่าเหนื่อย แล้วก็สำหรับคนที่กำลังหางานอยู่นะ ก็ให้หางานไกลจาก ที่อยู่อาศัยของตัวเองสักนิดหนึ่งมีโอกาสได้งานนะครับ ราศีต่อไปนะครับ ราศีตุล งานในวันพรุ่งนี้นะครับ ได้ตัว Pay off นะ อันนี้กลับหัวนะครับ ตัว Pay off เนี่ยให้ระวังเรื่องการทำงานว่าอาจจะมีการเอารัดเอาเปรียบ หรือว่าไม่ทันเล่ห์เหลี่ยมใครบางคน มีการแข่งขันที่เราอาจจะเสียเปรียบในการทำงานนะครับ ผลของงานจะออกมาไม่ดี ธุรกิจส่วนตัวอะไรเนี่ยก็ต้องระวังที่จะเกิดแบบว่าขาดทุนอะไรประมาณนี้ครับ ต้องระมัดระวังให้ดีนะครับ อย่าเพิ่งเชื่อว่าใครแนะนำให้ทำอะไรก็อย่าเพิ่งเชื่อนะครับ สำหรับคนที่กำลังมองหางานอยู่นะ ใครชวนเข้าสมัครงานอะไรอย่าเพิ่งเชื่อหรือไว้ใจมากนักนะครับ ให้ฟังหูไว้หู เราเอางานตามที่เราสบายใจจะดีที่สุดนะครับในวันพรุ่งนี้นะครับ ราศีต่อไปนะครับ เรื่องงานวันพรุ่งนี้ของชาวราศี ตุลนะครับ ชาวราศีตุลได้ตัว อีวาร์นะครับ ตัวนี้ดีมากเลย หมายความว่ากำลังจะมีคนนะเข้ามาช่วยเหลือเราในระดับเดียวกันนะ หรือว่างานที่กำลังจะต้องรีบเร่งทำงานเนี่ยจะประสบความสำเร็จได้ดีนะครับ ก็คือว่ามีเกณฑ์ได้ทำงานในชิ้นงานที่ดีควบคุมได้ง่ายอะไรประมาณนี้นะครับ จะเริ่มต้นทำอะไรก็ถือว่าประสบความสำเร็จในวันพรุ่งนี้ครับ หมายความว่าคุณจะสมัครงานหรือว่าจะเรียกสัมภาษณ์อะไรก็มีโอกาสผ่านพ้นไปด้วยดีนะครับในวันพรุ่งนี้ ราศีต่อไปนะครับ ราศีพิจิกนะครับ เรื่องงาน อันนี้ได้ตัวอิงนะครับ ตัวอิงก็คือว่าสิ่งที่กำลังทำอยู่กำลังประสบความสำเร็จได้ดีอย่างค่อยๆเป็นค่อยไปนะ สิ่งที่เราติดขัดก็กำลังถูกแก้ไขไปได้ดีนะครับ งานกำลังเจริญรุ่งเรืองมากขึ้นนะครับสำหรับคนที่หางานอยู่ก็มีโอกาสได้งานนะครับ ราศีต่อไปนะครับ ชาวราศีธนู ชาวราศีธนูได้ตัวอักษรตัวนี้นะครับ ตัวอักษรมนัสกลับหัวนะครับ หมายความว่าอาจจะมีการที่เราค่อนข้างจะเหนื่อยล้าอ่อนเพลียในการทำงานพรุ่งนี้งานค่อนข้างหนักก็ค่อยดูแลสุขภาพตัวเองนิดนึงนะ อาจจะโหมนำหนักหนักมากเกินไปหรือมีงานชิ้นใหญ่ๆที่เราต้องทำเนาะหรือว่าออกแรงเยอะอะไรเงี้ยครับก็ระมัดระวังนิดนึงนะเรื่องการปวดเมื่อยเมื่อยล้าหรือว่าไม่ค่อยได้หลับได้นอนนะครับสำหรับคนที่กำลังหางานอยู่นะครับ คุณก็มีเกณฑ์ได้งานที่แบบเหนื่อยยากหรือว่าหางานยากนิดนึงนะครับเป็นกำลังใจให้นะครับสำหรับคนที่สู้งานนะครับ ราศีต่อไปนะครับ ชาวราศีมังกรกุมนะครับ ชาวราศีกุมนะครับ ได้ตัวอักษรเทอริซัสนะครับกลับหัวนะครับ ตัวเนี้ยเมื่อกลับหัวมันจะหมายถึงว่าค่อนข้างมีปากมีเสียงเอะอะโวยวายนะครับ ทะเลาะเบาะแว้งกัน ต่างคนก็ต่างมีเหตุผลเป็นของตัวเองนะครับ ไม่ค่อยฟังเหตุผลของใครนะครับ การประสานงานก็ค่อนข้างจะยากลำบาก หรือมีเกณฑ์จะต้องทำงานในที่อึกทึกครึกโครมนะครับ หนวกหู น่ารำคาญอะไรประมาณนี้ครับสำหรับคนที่กำลังสมัครงานหางานใหม่อยู่นะครับทำธุรกิจเกี่ยวกับพวกเครื่องเสียง หรือว่าในสถานที่ที่มีคนพลุกพล่านดีนะครับหรือว่ามีเสียงคุยตลอดเวลาตลาดสดอะไรเงี้ยดี หรือว่าเกี่ยวกับเด็กงานโรงเรียนอย่างเงี้ยก็จะเหมาะสมนะครับ หรือว่าจะทำเกี่ยวกับเครื่องใช้ไฟฟ้าก็ได้นะ เครื่องจักรที่มีเสียงดังนะครับดีนะครับสำหรับราศีต่อไปราศีสุดท้าย ราศีมีนนะครับ ชาวราศีมีนในวันพรุ่งนี้นะครับ เรื่องการงาน ได้ตัวอักษรเกบูอันนี้ถือว่าดีเลยนะ เรากำลังจะมี buddy อ่ะมีคู่หูของเราที่ช่วยในการทำงาน เรากำลังมีปัญหาอะไรก็จะมีคนเข้ามาช่วยประมาณนี้นะ แล้วก็ถูกใจกันร่วมกันทำงานได้ประสบความสำเร็จ จะลงทุนทำธุรกิจอะไรก็ถือว่าจะสำเร็จไปด้วยดีนะครับ ไว้ใจคนคนนั้นได้เลยนะครับ ส่วนคนที่กำลังมองหางานอยู่นะ ตัวนี้เห็นไหมคล้ายๆตัว X ทำงานอะไรก็ตามที่เป็นร่วมหุ้น Export Import ดีหมดเลยนะครับ หรือว่าแฟรนไชส์เนี่ยดี เริ่มต้นธุรกิจแบบเนี้ยดีมากนะครับ โอเค จบไปแล้วนะครับสำหรับการงานทั้ง 12 ราศีนะครับ ก็หวังว่าจะถูกใจทุกคนนะครับ งานก็ขอให้ตั้งใจทำงานทุกคน โอเคนะครับ ช่วงแรกก็จบกันไปแล้วนะครับ ขอไป